ทำไมไม่อยากไม่เหรอมึงมึงชงผม โอ้ยพึ่งน้อยค่ะ พึ่งน้อย katie จะนอนแล้วค่ะ เรานอนแล้ว
ไม่นอนยังไม่นอน
ทำไมถึงไม่อยากนอน
ไม่
One two three ขืน ขืน หนูจะนอนแล้วค่ะ
หนูจะยังดูการ์ตูนอีก
ขอลองสิ
ห้านาที
ขอลองยังไง please better หน่อย
พี่เธอ
ทำหน้าน่าสงสารสิ ให้แม่ให้สงสาร ถ้าทำหน้าน่าสงสารแม่จะให้สิบนาทีเลย ทำยังไงแม่ถึงจะสงสาร Mom
Mom,
can I look
kannst du mir bitte
Das
das
Tab
Tablet gucken?
What gucken?
Glück,
ไหนดูสิ Das Tablet bringen
Das Tablet bringen?
For you see?
Nein.
For you want to see?
Mhm.
ไหนทำหน้าน่าสงสารก่อนแม่ขา
แม่จ๋าขอดูแท็บเล็ตหน่อยค่ะหนูเป็นเพื่อนน้อยเอง
เอากี่นาที ทำหน้าน่าสงสารก่อน เอากี่นาทีเอ่ย
สิบนาทีแค่นี้เอง
จริงเหรอ
ถ้าสิบนาทีแล้วบอกหนูด้วยนะ
รักแม่ไหมเนี่ย
จ้ะฉิดๆไปเลย
รักตาตาไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
บ่อหลุม อ๋อ
ฟองหัวล้นเกิน
ไหนทำหน้าน่าสงสารหนูชื่ออะไรเนี่ย
พึ่งน้อย
พึ่งน้อยอะไรเอ่ย
พึ่งน้อย katie
โอเค love you
อื
everybody
ม
one two three
อืม